ค่ะวันนี้เราจะมาแกงขี้เหล็กกันนะคะมาดูเลยวิธีทำยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะขี้เหล็กนะคะก็ต้องต้มก่อนค่ะ ต้มจนจืดนะคะเหมือนหน่อไม้อะค่ะนะคะ น่าจะประมาณสามน้ำได้ถ้าสอง นะคะแรกนะคะตั้งหม้อค่ะ นี่ค่ะน้ำย่านางนะคะน้ำย่านางค่ะ นะคะตั้งหม้อให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้นะคะแล้วก็พริกค่ะตามความเผ็ดของที่เราชอบนะคะตำค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะจากนั้นนะคะใส่ข้าวแช่ค่ะ ข้าวเหนียวแช่นะคะ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้กับอาหารเรานะคะ นี่ใส่ประมาณนี้สองกรัมตำต่อค่ะ เราตำลงไปเลย แล้วก็นำขี้เหล็กค่ะที่เราต้มน้ำจนจืดแล้วนะคะสามน้ำพอประมาณลงไปค่ะคนเข้ากันเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะจะใส่หมูค่ะหมู หมูติดมันไปค่ะหมูติดมันแล้วหมูสามชั้นลงไปนะคะ เนี่ยค่ะจะเพิ่มความอร่อยของแกงเรานะคะเพิ่มความนุ่ม เราก็จะใส่เนื้อหมูลงไปเลยค่ะ เนื้อหมูติดมันลงไปเลย ใส่ทั้งหมดเลยค่ะ เราจะ ชูรสค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ปลา นิดนึง นิดนึงค่ะ ปลาค่ะ ใส่ใบมะกรูดฉีกค่ะลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ใส่พริกกระโดดค่ะ พริกกระโดดแล้วแต่เรานะคะบางคนก็ไม่ใส่แต่เราชอบนะคะ อันนี้ความชอบส่วนตัวค่ะ หอมแดงไปนะคะ ประมาณสี่หัวใหญ่นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบอีกค่ะนะคะบางคนก็ไม่ใส่ แต่หอมแดงกับแกงขี้เหล็กเนี่ยมันจะเข้ากันมากนะคะ มันจะอร่อยมาก เราจะใส่ปลาร้าดิบนะคะ ตำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ลวก คน แล้วก็ชิมรสชาติค่ะ ก็จะใส่ตัวนี้ไปด้วย ใส่ ไม่มีแมงลักค่ะ เราก็เลยใส่ตัวนี้ไปแทน ใส่ได้เหมือนกันนะคะ คือกะเพรา ต้นกะเพราของฝรั่งค่ะ แล้วก็อันนี้ต้นหอมค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ผักเยอะค่ะ นะคะ ก็รอไอ้ต้นหอมสุกนะคะ ก็เป็นอันได้แล้วค่ะ ชิมรสชาติได้เติมตามใจเราชอบเลยค่ะ ขาดเหลืออะไร เสร็จแล้ว ก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตักทานได้เหมือนเดินดาทำกินกันค่ะ นะคะ บายไปแล้วค่ะ แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้ามาคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย